ของผู้นำชุมชนนะคะ
เออ
ทุกๆที่นะคะตามรายชื่อที่ท่านส่งมา
ตอนนี้พี่น้องก็มากันเยอะนะครับน้องจอย
ค่ะ
ถ้าอากาศไม่หนาวนี่จะเยอะกว่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
แค่นี้ก็โปรโมเตอร์ก็ยิ้มได้แล้วล่ะทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัด
ครับ เออต้องยอมรับเลยครับทุกปีครับคุณคุ้มข้าวใหญ่พบกันที่นี่ครับ
ค่ะ
อ่าโปรโมเตอร์ก็อาจจะผลัดเปลี่ยนกันไป มีเสียย่อมยอบ้างมีท่านกำนันจิรพันธ์บ้าง
โอ้แดงนี่ท่านกำนัน
อ่า
พันธ์นะคะก่อนน้ำถอดมงคลน้ำเงินก็แรมบ้าสันติอุบลครับ มีรุ่นใหม่รุ่นใหม่มีเพชรสายฝนมาด้วยนะจ๊ะวันนี้
อ่านี่ครับ
เรียนดีซุมือดีตะกี้นี่บอสามสิบสี่สิบตอนนี้ห้าสิบกว่าแล้ว
ครับ
น้ำหนักของเพชรสายฝน
อ้าวอาจารย์เพียรครับเช็ดนวมเช็ดตัวให้ สับยกที่หนึ่งเริ่มครับ
อ่า รุ่นใหม่ๆของสันติอุบลรุ่นใหม่ๆของแรมบ้า สามยกสามยก
มวยอย่างหนาตราช้างทั้งคู่ครับเออ ประเภทเจ้ามา
จะครบไม่ครบไม่รู้แต่กติกาคือสามยก
เออ หนเหมือนกันเลยคู่นี้ใกล้
พี่น้องก็ลุ้นเชียร์กันตามอัธยาศัย
เออ ลูกศิษย์กำนันจิรพันธ์นี่หัวใจเกินร้อย อ้าวอ้าว เสียจังหวะเหมือนกันครับ เพชรนิคมเพชรนิคม
เพชรธันวานี่แดงเพชรนิคมน้ำเงิน
เพชรนิคมนี่อยู่บ้านนิคมนะครับ ใกล้ๆกับบ้านกุดลาดแหละครับ เออ ต่อยขวาเข้าไปครับลูกศิษย์กำนันจิรพันธ์ไม่ธรรมดา มัด เอาละครับอ้าว ตีสูงสูงลูกตีสูงสูง
เออ
อ่า ตีให้เลย ตีให้ปวดสะดือหน่อย
ต้องเอากล่องดวงใจมันจุดสำคัญ
เออเอาว่าไง เพชรธันวาเพชรธันวา เพชรนิคม
เพชรธันวาแดงเพชรนิคมน้ำเงิน
เออเพชรธันวาว่าไง ส่วนน้องจอยนี่เพชรมกรา
ส่งจังสันละ
อ่าตาเดินเตะล่าง เดินต่อครับเพชรนิคมไอ้อ้วนอันตรายจากอำเภอเมือง เจอเพชรธันวา ลูกศิษย์กำนันจิรพันธ์จากบ้านสว่าง เอาละครับ เดินมาเดินมาว่าไงต่อยตึงสองเข้าไป เอาละครับ ลูกศิษย์กำนันจิรพันธ์ว่ายังไง
ว่าไงว่าไง
อ๋อ ลูกศิษย์กำนันจิรพันธ์อ๋อ
ยกหนึ่งยกหนึ่งยกหนึ่ง มันพอๆกันเลย
อ๋อ อ๋อจะไปหอบร้อยตัวนี้
โอ้โอ้โอ้
ไปหอบร้อยตัวนี้
โอ้โอ้
ตีน้ำแลนหนีน้ำตัวนี้
โอ้ เอาแม่เอาแม่
ทั้งทั้งตีทั้งแลนหนีตัวนี้ เออ
เป้าเป้าเป้า
เอาว่ายังไง
โยกโยก
เอา มองหากำนันแล้ว
ไม่ก็ไม่เจอกัน
มองหากำนันแล้ว กำนันจ๋าอยู่ไหนกำนัน
เออ คุณพักระฆังช่วยคุณพักระฆังมาช่วย
เออ
โอ้
ให้น้ำให้น้ำการบ้านครับ
ย ไหลแล้วมันเย็น
เออ
เออ ว่ากันที่สามยก
อ่า สู่แน่หนีแน่ว่าเป็นไก่หกร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ยังมีที่สู่
แลนหนีแล้วก็มาสาดเดี๋ยวเปี้ยงมัดหนึ่งนะ
เอาคู่ต่อไปก็เตรียมตัวนะคู่ต่อไปเคนศักดิ์สอนจิตประเสริฐเจอกับลูกเต๋าติดมาตรฐาน เมื่อไก่คุณภาพเจอกันนี่สอนจิตประเสริฐกับสิทธิ์มาตรฐานคู่ต่อไปคู่เจ็ดก็ก้องลำมูลกับเพชรภูผา รับนวมไปสวมใส่เตรียมกันเลย คู่แปดก็โกมินไฟป่า
ครับ อ่ะก็ อากาศหนาวครับวันนี้พี่น้องก็อยู่ในความอบอุ่นนะครับ จะได้ห่างไกล โรคปอดโรคติดต่อต่างๆนะครับ อ่า
จำกันเมื่อใดก็สร้างมัน
จาง
เพื่ออาจารย์ อาจารย์ที่นวัฒน์ อาจารย์ทวีชัยจำกันเมื่อใดตอนนี้
แต่ผัวกับเมียยังจำกันบ่ได้ได้จอย
เออจักแมนจักบวกแน่หลงกันเลย อยู่ในความอบอุ่น ไม่ใช่อยู่ในความสงบ นักต่อสู้บนเวทีก็ต้องต่อสู้กันไป บนเวทียกที่สองแล้วนะเพชรธันวากับเพชรนิคมอ้าวเด็กยิงเตง
ผัวเมียจำกันไม่ได้ไม่เป็นไรน้องจอย
เออ
อย่าไปจำผิดว่าเมียคนอื่นเป็นเมียตัวเองนะครับ
เอ้ยเด็กยิงเตงที่งานมาเชียร์ในแชมป์เลย เอาเขามาฝากไว้นี่จะให้นักมวยบอก
อ่ามาดูต่อครับลูกศิษย์กำนันลูกศิษย์กำนันว่ายังไงอ่าอย่าให้เสียชื่อกำนันนะ อ่าอย่าให้เสียชื่อกำนันจิรพันธ์
ใส่กัน
อ่า
ยกสองยกสอง
เตะต่อยเข้าไป เอา ทีขวา เพชรธันวา จีระรุ่งโรจน์ เพชรธันวากางเกงสีแดงครับลูกศิษย์กำนันจิรพันธ์
เพชรนิคมออกอาวุธที่ยังไง
อ่า เอาลูกศิษย์ลูกศิษย์แรมบ้า
รุ่นใหม่ๆรุ่น
ลูกศิษย์เตะขา เออต่อยขวาเข้าไป ต่อยหนึ่งสองฟันศอก ลูกศิษย์กำนันจิรพันธ์สวนด้วยหมัดเออ
เออ
ต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวา
โอ้
เออ
เมื่อตาเมื่อตาเมื่อตา
อ่า มีศอกบ่ตัวตัวมีศอกเขามีหมัดด้วยตัวมีศอกเขามีหมัดด้วยตัวมีศอกเขามีหมัดเออ
นี่มัดมีศอก โอ้มันก็เมื่อตาเลย
จะมาขัดแต่พี่น้องเลย
เอาเนี่ย
เออเอา
เชี่ยพี่น้องเชี่ย
อย่าก้มนะอย่าก้มนะ
เอา
อย่าโอ้ยเขาโอ้ยเขาอย่าจับเสื้ออย่าจับเสื้ออ่า
เมื่อ
ศอก
เอาคืนเอาคืน
ศอก เอา
โอ้
ศอก ศอกกับหมัดศอกกับหมัด
มันใจดีนะเอาแบบบ่มื่นตาเลย
เออ ศอกแบบบ่มื่นตาเลย
เออตีข้างๆนี่ละ
รับหูรับตา รับหูรับตาศอกเลย
เสียงไปหน่อยชกเอาชก
เออ เอากำนัน
ชก
กำนันเดี๋ยวเสียซื้อกำนันอ่าจะให้เสียซื้อกำนันจีรพัฒน์นะ
รักษาหนากูเด้อเพชรกันมาเลย เออเพชรนิคมก็ทีมงานเล่นมา
ศอก
เอ้า
ตีเข่า
โอ้
ตีสูงสูงตีสูงสูงตีเข่าเข้าไปอยู่บ่อยู่บ่มึง
เออ อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆบอก
กำนันจีรพัฒน์มาพ่อละพ่อละว่าสัตว์
อ๋อพ่อละพ่อหอมปากหอมคอละ
กำนันจีรพัฒน์ว่าพ่อละหลานกูสิตายแล้วแล้วว่า
เออ พอจะผู้เชี่ยกับใจสิขาดก่อน เออเอาละเอาละ
หลานกูสิตายแล้วเดี๋ยวแม่มันสิด่ากูแล้วว่า